Mitsubishi Eclipse Cross EV SUV ขุมพลังไฟฟ้าล้วน สายพันธุ์ร่วม Renault Scenic E-Tech เปิดตัวในยุโรป Mitsubishi นำชื่อ Eclipse Cross กลับมาอีกครั้งในตลาดยุโรป แต่คราวนี้ได้เปลี่ยนโฉมเป็น SUV ขุมพลังไฟฟ้าล้วน BEV ที่พัฒนาและผลิตในฝรั่งเศส โดยใช้พื้นฐานเทคโนโลยีร่วมกับ Renault Scenic E-Tech แบรนด์ในเครือพันธมิตร พร้อมปรับดีไซน์ภายนอกให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสไตล์ Mitsubishi ใหม่ล่าสุด และจะทำตลาดเฉพาะในยุโรปเท่านั้น Eclipse Cross EV กลายเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ Mitsubishi เลือกที่จะเปิดตัวเฉพาะในยุโรป โดยใช้กลยุทธ์การแชร์โมเดลกับ Renault ต่อจากรุ่น Colt Renault Clio เอ เอส เอ็กซ์ Renault Captur และ Grandis Renault Symbioz โดยรถรุ่นใหม่นี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม เอส ยู วี Compact วางตำแหน่งไว้ต่ำกว่า Outlander พี เอช อี วี และยังนับว่าเป็นรถ บี อี วี รุ่นที่สองของ Mitsubishi ในยุโรปต่อจาก ไอ เอ็ม ไอ อี วี ที่เคยยุติการผลิตไปก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน จุดสังเกตที่ชัดเจนที่สุดคือด้านหน้า Mitsubishi ได้ออกแบบใหม่ให้แตกต่างจาก Scenic ด้วยชุดไฟหน้า แอล อี ดี แบบแยกส่วน กระจังหน้าทรงปิดสนิทที่คล้ายกับ Outlander และกันชนหน้าที่ปรับรูปทรงใหม่ ส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยกราฟิกไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาและโลโก้ Mitsubishi ทันสมัย ด้านข้างมาพร้อมเส้นสายที่คุ้นตาจาก Scenic แต่เพิ่มการตกแต่งโครเมียมบริเวณเสาดี และล้ออัลลอยดีไซน์ล้ำสมัย ขนาด สิบเก้า นิ้วและ ยี่สิบ นิ้ว โดยรุ่นใหม่นี้ละทิ้งสัดส่วนทรงคูเป้ เอส ยู วี จาก Eclipse Cross รุ่นเดิม และปรับมาพร้อมขนาดตัวถังยาว สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สั้นกว่ารุ่นเครื่องยนต์สันดาปเล็กน้อย แต่มีระยะฐานล้อยาวขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารได้อย่างชัดเจน ติดตั้งชุดหน้าจอดิจิตอลแบบเดียวกับ Renault ได้แก่มาตรวัดแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment แนวตั้งขนาด สิบสอง นิ้ว ที่ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Google Built-in พร้อมตัวเลือกวัสดุตกแต่งและเบาะใหม่เฉพาะสำหรับ Mitsubishi จุดเด่นเพิ่มเติมได้แก่หลังคากระจกไฟฟ้าที่ปรับความเข้มแสงได้ Electrochromic ไฟสร้างบรรยากาศ แอล อี ดี Ambient Light และชุดเครื่องเสียงจาก Harman Kardon Premium นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง รองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางหลวง พร้อมเบาะนั่งสองแถวและพื้นที่บรรทุกสัมภาระ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดถึงหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลิตร Eclipse Cross EV พัฒนาบนฐานวิศวกรรมพื้นฐาน ซี เอ็ม เอฟ อี วี ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่เพลาล้อคู่หน้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า จับคู่แบตเตอรี่ความจุ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ไกลสุด หกร้อย กิโลเมตร พร้อมระบายความร้อนด้วยน้ำ รองรับการชาร์จความเร็วสูงสุดที่กำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ Mitsubishi ยังยืนยันว่าจะมีรุ่นที่ปรับสเปคลดลงเปิดตัวตามมาในปี สองพันยี่สิบหก โดยคาดว่าจะใช้สเปคใกล้เคียงกับ Renault Scenic รุ่นเริ่มต้นที่มีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแบตเตอรี่ความจุ หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง รถรุ่นใหม่นี้จะเริ่มผลิตในไตรมาส สี่ ปี สองพัน ยี่สิบห้า ที่โรงงานในประเทศฝรั่งเศส ถึงแม้ Eclipse Cross EV ใหม่จะไม่ได้ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา แต่ Mitsubishi ยืนยันว่าจะเปิดตัว เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้ารุ่นใหม่สำหรับตลาดอเมริกาเหนือในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบหก โดยจะมีขนาดเล็กกว่า Eclipse Cross EV เล็กน้อย และใช้พื้นฐานเดียวกับ Nissan Leaf Generation ใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ